ออกัสเป็นดักแด้แล้วนะ เออมันดิ้นด้วยอะดักแด้ดิ้น
นี่เหรอ
เออเห็นไหมเห็นไหม
ตา ตามันเหรอ
เห็นไหม เอ้ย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  ชอบไหม ออกัสอย่าไปจับแรงลูกเป็นดักแด้แล้ว
มันอยู่ข้างในเหรอแม่
เอออีกกี่วันจะเป็นผีเสื้อเนาะใช่ใช่มันจะปล่อยแบบสารมาเคลือบตัวมันนะ กลายเป็นดักแด้ จากหนอนนะ เออเออมันดิ้นมันดิ้นก็จะทำตกใจเนี่ย ชอบไหม เดี๋ยวก็จะเป็นผีเสื้อแล้วนะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวไม่มันดิ้นนี่ โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย สองนิ้วอะแม่ได้อะสองนิ้วอะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นดักแด้แบบนี้แหละเห็นไหม ใช่ไหม ออกก็จะจับแรงนะลูก เนี่ย เห็นปะ เออเดี๋ยวก็จะกลายเป็นดักแด้ออกก็จะได้ผีเสื้อสองตัวปล่อยปล่อยปล่อย อุ้ยอุ้ยมันดิ้นมันดิ้น
มันนิ่มๆ
เออเนี่ยมันดิ้น เนี่ยดักแด้ครับเอากัด ตกใจอะไร นี่ไง อืม นี่ จากจากหนอน จากหนอนก็จะกลายเป็นผีเสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะจับแล้วเธอจับเออเนี่ย
นี่เหรอ
นี่ ก็จะกลายเป็นผีเสื้อนะ อะไรนะ ออกกัดเอ็นดูมันเหรออ๋อ มันดิ้น
ให้มันจิก
อืม
ตัวนี้
ไม่เอากัดไม่แกล้งมัน ได้ปะจากจากไข่นะก็กลายเป็นหนอนหนอนตัวเล็กๆตัวเล็กๆอยู่ไหนเนาะหนอนตัวเล็กๆนี่ไง ก็จะกลายเป็นหนอนตัวเล็กๆแล้วมันก็จะโตขึ้นโตขึ้น กลายเป็นผีเสื้อเอ้ยเป็นดักแด้ก่อนเอ้ยดิ้นอีกละ แล้วก็จะกลายเป็นผีเสื้อ เนี่ยมันกิน ใบขี้เหล็กนะขี้มันเต็มเลยเนี่ย เต็มเลย อุ๊ยอุ๊ย ดิ้นได้ด้วยนะเด็กๆแม่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าดักแด้มันดิ้นได้ใช่ไหมกัส เรารู้พร้อมกันนะ อีกหน่อยอีกไม่กี่วันตัวนี้ก็จะกลายเป็น ดักแด้ละ เห็นไหม อ่ะเก็บเก็บลูก